สวัสดีครับผม
All we need is somebody to lean on. All we need is somebody to lean on. All we need is somebody to lean on.
สวัสดีครับผม ก็ในส่วนของเรื่องบอร์ดแอร์ไม่ว่าจะเป็น Fixed Speed หรืออินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ติดตามได้ที่เพจช่างฟองเมืองช้าง หรือ YouTube นะครับ ช่างฟองเมืองช้าง ครับผมฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ